แรงเจ็บเจ็บเจ็บหนัก
นะเมื่อกี้ก็
ประหลัดเขียนมาปลาล็อกคนที่สี่
แม่งมีช็อตเด็ดเกิดขึ้น ไป
ไอ้เหี้ยซัก
แผนเดิมแผนเดิมแผนเดิมไปเอหมดแผนเดิม โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเฟิร์สมันล็อกไว้เลยอ่ะ
อะไรอะฟ้า
มันยิงแฮกอะเฟิร์สมันยิงแฮกอะเฟิร์สแม่งโปรแน่เลยรู้ได้ไงวะ
เหี้ยแม่งล็อกไว้เลยอ่ะควย
โปรยเนี่ยเฟิร์สโปรไอ้สัตว์รู้ก็ดูก็รู้
แม่งล็อกไว้เลยอ่ะควย
เฟิร์สมันยิงแฮกไว้อะ
เฟิร์สโปรยเนี่ยกูดูก็รู้ไอ้สัตว์
วิ่งมาชนกระสุนนะ
โน
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ลดเลื่อนกัน
เอาเว้
หน้ากากหลุดแม่งเอ้ย
ย
ไม่เก่งอ่ะ
หน้ากากหลุดอะ ยิงไม่ทะลุด้วย
ตรงไหนเนี่ยไอ้สัตว์
มึงอย่าไปวิ่งอย่างนั้นดิ
โอ้โห
มึงดูความเนียนกู
กินข่าวยังเหรอ
กูไม่สนใจโลกไอ้เหี้ยมิกแม่งมีทุกอย่างเลยว่ะ
อยากได้บ้างอะอยากได้เนี่ย
วิกแม่งเทพทูเหี้ยพอโรงเรียนอยู่หน้าเซเว่นนี่แบบเทพทูเลย
ไอ้เหี้ยแม่งมีทุกอย่างเลยนะตอนกูบอกให้
โคตรเทพถู
มีอะไรบ้างวะ
ของครบทำอย่างงู้นอย่างงี้แม่งเสือกไม่มีเหี้ยอะไรเลย
สงสัยไม่มีเวลาว่างไปเซเว่นมั้งแต่พอเดี๋ยวนี้มีว่าเวลาว่างทุกวัน
มันใกล้มันใกล้
บักพ่อมึงสิ
กูบอกว่าฟักไอ้สัตว์
เออ
เอ๊ะกระตุกว่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไอเจมวิ่งมาชนกระสุน
ใจอยากมั่ง
ใครเข้ามาลีโอมา
อะไรวะ
อันนั้นมันเรื่องเก่าแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องมาพูด
ไอ้เหี้ย โหทีเกียนนี่แหละเกียนที่ไหนเนี่ย ตอนนี้กูน่าจะใช้ซีไฟตั้งแต่ไปให้มึงเลย
อยากใช้ซีไฟบ้าง
อีกแป๊บนึง10 นาที
คือตอนนี้ไปแล้วล่ะเอ้ยไปเลยดีป่าวะ
จะไปแล้ว
แฮกยิงแฮกไปดิ
เชื่อมเชื่อม
2 นาที
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเฟิร์สเล่นอักว่ะ เจ็บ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  ไอ้เหี้ยเจ็บ
เหี้ยกูก็เจ็บไอ้สัตว์กูก็เจ็บไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันก็เจ็บ2 1นัดไอ้ฟ้าเดินไปกลางก่อนฟ้าถือปืนถือปืน
ถ้ารู้ว่าแม่อีกนะมึงโดนแน่
เอา
ไม่ได้มาโดนนะเวลานี้
ฟ้าวางเอละเจมฟ้า
ไอ อาบอีกรอบมึงเหรอ
ฟ้าไปดูหลังเอ
ให้อาบอีกรอบมึงเหรอ ก็อาบไปวันไปแล้วอ่ะ เออ บอกว่าจบตานี้รู้แล้ว
เป็นไรวะ
เป็นคน
ชนะอยู่แล้วกลัวอะไร กลัวอะไรไม่ไอบ้านนา
เจ็บได้ยังไงวะสัตว์ตาดีดี
<laughs> มีการหยอกล้อ
เฟิร์สจบนี้ไปคุณหนึ่งหรือยัง
ยิงไม่ออกกูยิงไม่ออก
มึงคิดยังไงเอาพกไปสู้เนี่ย
พี่จบตอนนี้ไปยังเนี่ย
กูไปแล้ว
จบตอนนี้แล้วไปแล้ว
ใครถาม
ไม่มีอ่ะ
ไอ้กูยิงบอกเลยสัตว์ว่ากูอยู่กลางไอ้เหี้ยกูยิงบอกเลย ไอ้เหี้ยแม่งปาระเบิดมาจริงวะ
เปิดตูด
บูมเฮดชอน
โอ้ทำไมมันหัวแตกได้ง่ายจังเลย
ไอ้เหี้ยกึ้งเสือกเข้ามาอีก
ปาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเข้ามากันเต็มเลย
พระลา เข้ามา03
ถ้าพระไม่มาก็
เอื้อ
อดบินทบาท
เฟิร์สน่าจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
เฟิร์สอยู่ไหนเจม
หนักไงหนักอยู่
อยู่เอป้ากำลังยิงอยู่
Bomb.
โอ้ no
<laughs> เสร็จโจรไอ้เหี้ยความเนียนขอให้บอก เฮ้ยเดี๋ยวกูจำระเบิดสูตรได้
ไม่โดนหน้าหน้ากาก
อู้อู้ อู้
กินข้าวยังหลับ
กินข้าวยังล่ะ
เอาโอ้โหมาพร้อมกับสองคนชิบหาย
ยังหลับ
มาเสือกอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
บอกมันออกดิบอกออกไปก่อนออกไปก่อน
ออก ก่อนเดี๋ยวกูจะไปเรียนแล้วเดี๋ยวกูจะไป
เดี๋ยวจบตอนนี้
กูไม่ได้วอ
โอ
วันแล้ว
้ my god
วันนี้ ไม่น่าจะได้วอ
เฮ้ยพม่าออกดิไอ้เหี้ยถ้าพม่าไม่อยู่กูไม่ตายหรอกไอ้สัส
แต่กูได้ข่าวอุกฆ่ามึงนะ
หนึ่งมึง
ไอ้เกย์ควายตุยตูดไอ้เหี้ย
เสือกกูใส่เหลืองไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนวะมึงอยู่ตรงไหีน
มันอยู่บ มันอยู่บีโอ้ไอ้ควาย
กูรู้กูก็เลยตีเล่นไง
เฮ้ยสัตว์
โอ้โหมาแบบอย่างเนียนไอ้เหี้ย
เออ
เอา
โอ้ดูมัน
มายิงแล้วจากไป
ด่าเดี๋ยวด่าแม่งสักชุด
มายิงแล้วจากไป
ก่อนไปเดี๋ยวด่าแม่งสักชุด
ไปยิงแล้วจากไป
ต้องให้ด่าก่อน
ต้องให้ด่าก่อน
ต้องให้ด่าก่อนไม่งั้นไม่ออก
เวลาไปเอเราต้องก้มหน้าเว้ยเดี๋ยวเฟิร์สมันจะยิง
โอเคก้มหน้า
หน้าสั่น ใครแม่งปาระเบิดสูตรวะหน้าสั่น
เคมอใครไม่ได้แดกกูหรอก
มีคนเดียวเคมอ
แต่กูได้แดก
โดนยัดไปสองลูก
แต่กูได้แดกมึง
เนี่ยเคมองมีอยู่คนเดียว
เอา นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละงงจุก
เจ็บแล้วเจ็บแล้วฟ้าเจ็บแล้วฟ้า
ตายไม่เจ็บด้วย
ไอ้ฟ้าอยู่เอยัดแม่ ฟ้า
พอยัง พอยัง นี่มันหน้าสั่น
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอตัวหนึ่ง
เจ็บหนักปะ ไม่หนักปะไม่น่าจะได้โดนยิงไม่น่าโดน
เจมวิ่งหนีไป
ยิงอัดไปแล้วเลือดเหลือติ๊ก